ความปรารถนาดีให้กับกลุ่มเด็กๆทุกนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้วันสำคัญเป็นวันแห่งความรัก
คืออะไร ความรักใช่ไหมซึ่ง ส่วนมากเนี่ยพี่รู้ว่าน้องๆอาจจะมีคนคุยมีแฟนอันนี้คือเป็นเรื่องของเนี่ยค่ะ ห้า ช่วยกันค้นหาตัวตน
ให้เฝ้าระวัง หลายอย่างเกิดขึ้นในช่วงวาเลนไทน์เขาจะมีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 11 กุมภาถึงวันที่ 22 กุมภา คุณครูที่คอยเฝ้าระวัง และออกตรวจตราตามจุดเสี่ยงต่างๆ สถานการณ์คับขันขอสามารถขอความช่วยเหลือได้ ให้ ร่วมกิจกรรมวาเลนไทน์แบบ กัลยาณมิตร
กินก็เอา
เอาปสเอาว่าผม
ว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็จะแจ้งผู้ปกครองแล้วก็ครู ที่โรงเรียน จุดเสี่ยงนะครับต่อการ
ผู้หญิงก็ได้
เข้าใจอารมณ์ของตัวเองครับ